คุณผู้ชมคะการทำงานของตำรวจนะคะก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากข่าวนี้นะคะรู้สึกว่าอ่านแล้วใจฟูอ่านแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมโลกออนไลน์นะคะเขาแห่ชื่นชมและก็ยกให้เป็นอีกหนึ่งตำรวจน้ำดีและก็ตำรวจของประชาชนเลยทีเดียวค่ะหลังมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าสุดประทับใจเมื่อตำรวจนายหนึ่งนะคะรับปากจะช่วยเหลือและก็ดูแลคุณยายวัย 84 ปีที่อยู่บ้านเพียงลำพังค่ะโดยนะคะทางคุณยายเองนะคะก็ถึงกับฝากฝังกับตำรวจว่าดูแลคุณยายหน่อยนะคะช่วยดูหน่อยเพราะว่าถ้าหากไม่สบายไม่มีใครพาไปหาหมอซึ่งตำรวจท่านนี้น่ารักมากๆไปชมพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะภาพนี้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเรื่องราวน่าประทับใจค่ะถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียค่ะจนชาวเน็ตต้องยกย่องนะคะตำรวจที่คุณผู้ชมเห็นที่อยู่ในภาพนี้คือ10ตำรวจตรีกฤษดนัยช่วยขวัญค่ะเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีให้เป็นตำรวจน้ำดีเลยทีเดียวสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะคุณยายในภาพนะคะคือคุณยายโบตันหรือว่าคุณยายพยุงวัย 84 ปีค่ะป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วก็อยู่บ้านลำพังได้เดินมาขอฝากฝังให้10ตำรวจตรีกฤษดนัยค่ะช่วยแวะเวียนมาดูแลเนื่องจากกลัวว่าวันหนึ่งล้มป่วยจะไม่มีใครเห็น10ตำรวจตรีกฤษดนัยนะคะก็ได้รับปากว่าจะไปตรวจเยี่ยมบ่อยๆตามคำขอเลยทีเดียว หลังจากโพสต์คลิปเรื่องราวนะคะคุณตำรวจก็ได้นำพี่ๆแล้วก็ผู้ใจบุญค่ะนำของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับคุณยายถึงหน้าบ้านถึงในบ้านหอบหิ้วไปให้เลยสร้างความซาบซึ้งใจให้กับคุณยายนะคะซึ่งคุณยายเองนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นลูกคุณยายหน่อยได้ไหมช่วยรับเป็นลูกหน่อยนะคะเนี่ยแหละค่ะความที่ตำรวจเองนะคะเขาก็ต้องมีการออกตรวจตราในพื้นที่นะคะก็มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะคะและเนี่ยเขาก็พูดคุยกันนะคะน้องเขาก็น่ารักด้วยนะแล้วเขาก็เอาของไปด้วยไม่ใช่แค่ตรวจตราอย่างเดียวมีเห็นไหมเสื้อผ้าช่วงนี้อากาศหนาวมีเสื้อกันหนาวไปให้ด้วยดูแลอย่างดีเลยนะคะซึ่งระหว่างที่น้องนะคะเขาไปดูแลคุณยายนะคะก็เรียกได้ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานแหละแต่ก็ถือว่าทำงานเกินแบบว่าเกินในสิ่งที่ทำนะคะเพราะว่าน้องเขามีน้ำใจแล้วน้องเขาก็รู้สึกว่าคุณยายนี่น่ารักเห็นไหมภาพนี้นะคะ
ค่ะ อา
คุณยายเขากำลังจะก้มกราบเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือคุณยายเขาก็ซึ้งใจอ่ะเพราะคุณยายเขาอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็ลูกหลานไม่มีนะคะพอมีตำรวจแบบ
ค่ะ
ลูกเป็นลูกหลานได้นะเขาก็ซึ้งใจซึ่งคุณสิบตำรวจตรีกิตนัยก็รีบคุกเข่าลงประคองไว้ได้ทันนะเขาก็กอดกันนะคะเขาผูกพันกันแหละนะคะภาพนี้
โอ้โฮ อืม ค่ะ
ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้นะคะทำให้สิบตำรวจตรีกฤษดนัยค่ะได้รับคำชื่นชมและก็ยกย่องจากชาวเน็ตอย่างท่วมท้นค่ะว่าเป็นตัวอย่างของตำรวจที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าน่ารักมากๆนะคือขณะที่เราอ่านไปพร้อมทั้งดูภาพไปเนี่ยเราก็ยังยิ้มไปด้วยอ่านข่าวไปด้วยเพราะว่ามันเป็นภาพที่ดูแล้วใจฟูจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
คุณยายเองก็คงจะไม่มีใครถึงได้ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาช่วยดูแลหน่อย
อืม
มาบางทีเข้ามาแวะมาก็มาดูยายหน่อยมาเป็นลูกได้ไหมล่ะลูก
อืม อา อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณแบบนั้นก็คงจะรู้สึกอุ่นใจอะแหมแล้วก็
ค่ะ อืม
ตำรวจท่านนี้ก็หน้าตาน่ารักซะด้วยนะคะ
โอ้
<laughs>
<laughs> อืม
คุณยายเองเนี่ยก็รู้สึกอุ่นใจแหละพอมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาคอยดูแล
อืม อืม
แล้วก็เหมือนที่คุณแคทบอกอะไม่ได้แค่เข้ามาแวะดูแลอย่างเดียวนะแต่ยังดูแลในด้านอื่นๆด้วยเนาะเนี่ยมีเอาของมาให้มาดูแลอย่างดีจริงๆอะชื่นชมยกนิ้วให้เลยนะคะ
อืม ค่ะ อาค่ะก็คุณยายนะคะก็ขอให้คุณยายนะคะพอเห็นแบบนี้เนี่ยเห็นรอยยิ้มคุณยายแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าคุณยายขอให้หายเจ็บหายป่วยเร็วๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คุณยายเองก็เหงาด้วยแหละนะคะดูแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เรา คือพอเราเห็นภาพแบบนี้เดี๋ยว อนาคตต่อไปเนี่ยเราทั้งสองคนนะ <laughs> เราก็คิดถึงอนาคตของเราแต่พอเราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยมีตำรวจแบบนี้เยอะๆนะคะไม่แปลกใจเลยที่ชาวเน็ตเขาชื่นชมมาแบบนี้เพราะว่าน้องเขาทำด้วยใจจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ชื่นชมอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันค่ะสำหรับ10ตำรวจตรีกฤษดนัยนั่นเองนะคะโอ้โหได้รับคำชื่นชมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะสำหรับชาวโซเชียลนะคะใน TikTok ที่เห็นคลิปนี้นั่นเองค่ะ
เหมือนพระเอกหนังจีนเหมือนกันนะดูหน้าตาเนาะ <laughs> ดูคอมเมนต์
<laughs> ดูไปแล้วก็เคลิ้มไปด้วย
ดูคอมเมนต์เขาคอมเมนต์มาน้องเขาน่ารักจริงๆชื่นชมค่ะ